นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตัสสะทุรัตนะตยัสสะ มาคะโยมาวายโยตุยหังมาจากโกจิอุปัทโวยะถาธัญญาธารานิ ทานันสยสาคาอารามปวัสสตุมาคโยมาวายโยตุยหังมาจากโกจิอุปัทโวกัญจนานิโวคาทัสสะอารามปวัสสตุมาคโยมาวายโยตุยหังมาจากโกจิอุปัทโว ยาถาการจนานิคีเน สังกโสสติรัสสะอารามอุปัสสติมาคโยมาวายโยตุยหังมาจากโกจิอุปัทโวยะถากหาปนานิมันคาตุลาสิโนอารามปวัสสันตุมาคโยมาวายโยตุยหังมาจากโกจิอุปัทโวยะถาสัพพทานานิปุณณกัสสะ อารามปวัสสันตุมาคโยมาวายโยตุยหังมาจากโกจิอุปัทโวยะถาสตารัตนกะ วาสานิเวสันตาลัสสะอารามปวัสสันตุติ โทสาทโวดุลาสัพพุริสาทั้งหลายโกจิอุปัทโวอันว่าความอภิจังให้อันใดอันหนึ่งอย่าได้บังเกิดมีแก่ท่านเถิดโกจิปริโภโคอันว่าของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งมาคโย มาวายโยก็อย่าได้เสียงได้เหมือนไปแก่ท่านเถิดธนะ ธัญญาธาลานีอันว่าทองแก้วข้าวเปลือกแล้วข้าวสารทั้งหลายก็จงตกลงมาในอารามแห่งทานันสยาเศรษฐีก็มีโดยประการสันใดอันว่าทองแก้วข้าวเปลือกและข้าวสารทั้งหลายก็จงตกลงมาอารามในวัดแห่งทานแล มีโดยประการสันใดเถิงคือว่าความเสี่ยงไปหมดไปแห่งวัตถุเขาของเครื่องบริโภคก็ดีความอัปปีจังให้อันใดอันหนึ่งก็ดีก็จะได้บังเกิดมีแก่แท้เถิดอีกประการหนึ่งโกจิปริโภโค อันว่าทอขวัตถุเขาของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดีก็อย่าได้พกได้แห่งไปแก่ทานเถิดกับทั้งเงินและคำทั้งหลายก็จงตกลงมาอารามในวัดของอุคตเศรษฐีและมีอุปการสันใดอันว่าเงินและคำทั้งหลายก็จงตกลงมาในวัดแห่งทานก็มีอุปการสันนั้นเถิดโกจิโยโกจิอุปัตถโวอันว่าเหตุให้อดตายอันใดอันหนึ่งก็จะได้เกิดมีแก่ ในวัดของท่านอันหนึ่ง อันว่าวัตถุเข้าของเครื่องบริโภคที่ได้สะสางวางให้เป็นทานแล้วอันใดอันหนึ่งก็ดี ก็อย่าได้บกเป็นหาด อย่าได้ขาดเป็นว่างสังเถิด อันว่าดอยคำสูงได้ 8 ศอก ก็ย่อมเกิดมีในกำลังวัดแห่งสดินเศรษฐีก็มีด้วยประการสันใด อันว่าเงินและคำกองก็คู่และทอดอยก็จงบังเกิดมีแก่ท่านด้วยประการสันนั้นเถิด คือว่าความเสี้ยงไปเมิดไปก็ข้าแล อีกประการหนึ่ง กหาปณะ คืออันว่ากหาปณะ คือว่าเงินคำแก้วแหวนทั้งหลาย ก็จงตกลงมาอารามในวัดหอโฮงแห่งพญามันทตุราชด้วยประการสันใด อันว่าวัตถุเข้าของ กองเงินกองคำและแก้วแหวนทั้งหลาย ก็จงตกลงมาอารามในวัดของท่านด้วยประการสันนั้นเถิด และอันว่าความกังวลอนตายเยื่องใดเยื่องหนึ่ง ก็อย่าได้บังเกิดมีแก่ท่าน พร้อมทั้งเข้าของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดี ก็อย่าได้เสี้ยงได้เมิดไปแก่ท่านเถิด สัพพะธนานิ อันว่าทรัพย์สมบัติเข้าของทั้งมวล ก็จงตกลงมาในวัดแห่งปุณณกเศรษฐี และมีด้วยประการสันใด อันว่าทรัพย์สมบัติเข้าของเหล่านั้นก็จงตกลงมาอารามในวัดของท่านด้วยประการสันนั้นเถิด กับทั้งความกังวลอนตายเป็นต้นว่า ความไม่สบายเดือดเนื้อร้อนใจเจ็บไข้ทุกข์โศก ไม่หมองใจและฮ้องไห้ต่างๆ ก็อย่าได้เกิดมีแก่ท่านเถิด อีกประการหนึ่ง อันว่าข้าวของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดี คือว่าเงินคำแก้วแหวนเสื้อผ้าอาภรณ์และข้าวน้ำโภชนาอาหาร ก็อย่าได้เสี้ยงได้เมิดไปแก่ท่าน และอันว่าห้าผลแก้วเจ็ดประการก็จงตกลงมาในกว่า ควมพระสราชวังหลวงแห่งพญาเวสสันดร ปางเมื่อเป็นฤๅษีตนสึกใหม่ เสด็จจากป่าไม้เข้ามาเมืองวันนั้นก็มีด้วยประการสันใด อันว่าห้าผลแก้วเจ็ดประการ ว่าแก้วปัทมาราชเหลื่อมเหลือตา แก้วพิลางามผลพุง แก้วประภามีแสงเฮืองหุ่ง แก้วมณีพุงรัศมี แก้วพิทูลมีค่ามา แก้ววชิรราชอาภา แก้วมุดางามสวยสด เงินคำสดเหลือหลาย ก็จงตกลงมา อย่ายังหยาดเจรดาเต็มวัดศิลามงคลของท่าน เจ้ามูลคือเจ้าอาวาส อันมีเจ้าวัดเป็นเค้า กาบทั้งขออย่าให้พวกท่านโศกเศร้าทุกข์ยากไร้เข็ญใจสั่นสะเทือน ก็ข้าแล เทศนาปริโยสเน ในเมื่อแล้วรถพระธรรมเทศนา ขอให้เจ้ามูลศรัทธาทั้งหลาย จงได้ดังคำมักคำปรารถนา สมดังแต่กล่าวมาแต่หนหลัง นิฏฐิตัง ก็เสด็จบริบูรณ์ควรแล้วเท่านี้ก่อนแล ตีแคองให้แน่โยม